สวัสดีค่ะ พอดีเพิ่งกลับจากข้างนอกมานะคะ ช่วงนี้อากาศ หนาวมากค่ะ ทุกวันนะคะ เราอยู่ในอุณหภูมิ หก องศาเซลเซียสนะคะ <laughs> อยู่ได้ไงไม่รู้นะคะ อยู่จนชินนะคะ ถ้าดึกๆหน่อยก็ หนึ่ง องศา สอง องศานะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย สิ่งที่อยากจะมาแนะนำคือคำนำหน้านะคะ เรียก เอ่อ อย่างเช่นแฟน คู่หมั้น สามีภรรยานะคะ ให้ทุกคนจำไว้ได้เลยนะคะว่าฝรั่งเนี่ยเขาถือเรื่องนี้มากนะคะ การที่เขาจะเรียกใครว่าเป็นแฟนนะ boyfriend girlfriend เนี่ย ก็แสดงว่าเขามีการขอ หรือว่าเคยเจอหน้ากันแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราแค่คุยกันออนไลน์อย่างเดียวเนี่ย เขายังไม่เรียกว่าเป็น boyfriend girlfriend กันนะคะ เขาแค่เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าเพื่อนที่คุยกันออนไลน์ หรือว่า online girlfriend online boyfriend ก็อย่างนั้นนะคะ เห็นหลายๆคนเนี่ยเวลามาถามคำถามเนี่ยจะทำให้แอดมินเนี่ยแบบสับสนนะคะ เพราะคุณเล่นมาบอกว่าแฟนจะโอนเงินให้นะ เวลาที่เราบอกว่าแฟนหรือสามีเนี่ย แสดงว่าไงคะ แสดงว่าคุณรู้จักกันดีมากแล้ว ไม่ใช่ว่าแค่คุยกันไม่กี่วัน นะ ถ้าคุยกันไม่กี่วันเขาไม่เรียกว่าแฟนนะฮะ อันนี้ให้จำไว้นะคะ คือไม่ว่าเขาจะมาพูดคำหวานๆยังไง ถ้าตราบใดที่เรายังไม่เคยเจอหน้าหรือว่า รู้จักกันแบบดีพอเนี่ย อย่าเพิ่งไปเรียกเขาว่าเป็นแฟนคุณเลยนะคะ เดี๋ยวคุณเนี่ยจะโดนเขาหลอกง่ายๆนะ อ่า ต่อมาก็จะเป็น เอ่อ ถ้าเขาคุกเข่าขอเราแต่งงานเนี่ย มีแหวนให้เราอันนั้นนะฮะ แบบนั้นคือเขาก็จะเริ่มเรียกเราว่าคู่หมั้นนะ เขาจะแนะนำคนรอบข้างหรือว่าคนนี้เป็นคู่หมั้นของผมนะ หรือว่าเป็นคู่หมั้นของฉันนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย และตราบใดที่ยังไม่จดทะเบียนสมรสจะไม่มีวันเรียกเราว่า ภรรยา หรือสามีเขาจะไม่แทนตัวเองอย่างนั้นนะคะ เมืองไทยอ่ะชอบเข้าใจผิดนะคะ ผู้ชายที่มานอนด้วยกันเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นสามีของฉันแล้วล่ะนะ เวลาออกไปที่ไหนก็จะพูดว่า คนนี้เป็นสามีฉันนะ คือฝรั่งเขาไม่พูดอย่างนี้นะคะ แค่เป็นคู่นอนคู่ขาแค่นั้นนะคะ หรือความสัมพันธ์เป็น เอ่อ เป็นแฟนกันแค่นั้นนะคะ คือถ้าเราสังเกตดูนะ ฝรั่งเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะมีลูกด้วยกันแล้วนะคะ ถ้าตราบใดที่ยังไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ย เวลาเขาพูดเขาจะแนะนำเขาจะบอกว่าอันนี้เป็น เพื่อนชายของฉัน เพื่อนหญิงของฉัน หรือว่า boyfriend girlfriend นั่นแหละนะ เขาจะไม่บอกว่าสามีหรือว่าภรรยานะ ถ้าใครจะแทนคำว่าสามีหรือภรรยากันเนี่ย แสดงว่าคุณต้องไปจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงจะเรียกว่าสามีหรือภรรยานะคะ ตราบใดที่ยังไม่ได้จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสเนี่ย เขาจะไม่มีวันเรียกคุณว่าภรรยาหรือสามีนะคะ อันนี้จำไว้เลยนะคะ เพราะเห็นหลายๆข้อความที่ถามเข้ามาเนี่ย สแกมเมอร์จะพูดคำหวานใส่เราว่า เออ เขาเป็นสามีเราแล้ว เขาเป็นภรรยา แสดงว่าเขาไม่ใช่ฝรั่งจริงนะฮะ หรือเขาต้องการหลอกหรือว่ามีจุดประสงค์อย่างอื่นแอบแฝงนะคะ นะ แค่คำที่เขาใช้เรียกเราเนี่ย เราพอจะดูออกแล้วล่ะว่าเป็นฝรั่งมาแนวไหนนะคะ คือที่พูดเนี่ย ขนาดแม่สามีนะคะ เขายังไม่ได้ให้เราเนี่ยเรียกเขาว่าเป็นแม่เลยนะคะ เรียกชื่อค่ะ ที่นี่คือถ้าเราไม่ใช่ลูกเขาโดยสายเลือดเนี่ย เขาไม่ได้ให้เราไปเรียกแม่ตามแม่สามีนะ คุณสามารถเรียกชื่อของเขาได้เลยนะ แต่อย่าง อย่างจินนี่เราโตในเอเชียเนาะ เราก็ไม่กล้าเรียกเขา <laughs> เรียกชื่อเขาเนาะ <laughs> เคย เคยเล่าให้แม่ฟังค่ะ แม่ที่เมืองไทยเนี่ย บอกเขาว่าเนี่ยนะ แม่ของคุณโรเบิร์ตเนี่ย เคยถามคุณโรเบิร์ตแล้วล่ะ เขาบอกว่าให้เรียกชื่อแม่เขาได้เลย ไม่ต้องไปเรียกแม่นะ เหมือนพี่สะใภ้เขานะ พี่สะใภ้เขาเป็นฝรั่งนะ เขาจะเรียก มิส ก็ตามด้วยชื่อนะ เขาจะไม่ไปเรียกแม่ตามผู้ชายนะ ลูกก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่ใช่ลูกของเราก็ไม่ต้องไปแทนตัวเองว่าเป็นแม่นะ <laughs> เขาไม่ใช่ คือมันไม่ใช่ลูกเราตามกฎหมายนะฮะ ถ้าเกิดว่าเอ่อมีการรับเลี้ยงกันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย เขาจะใช้คำว่า เอ่อ พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงตามกฎหมายนะฮะ คำพวกนี้ให้จำไว้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราคุยกับฝรั่งจริงหรือเปล่านะฮะ ถ้าเป็นฝรั่งคนจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ เขาจะ เขาจะรู้ว่าต้องพูดยังไงนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นมาหลอกเราเนี่ย อ่า เป็นแฟนผมนะ ให้เรียกแม่ฉันว่าแม่เลยนะฮะ หรือไม่ก็เรียกคุณว่าเป็นภรรยาเขานะ นะ แบบนั้นมาหลอกหมดนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทริปเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากทุกคนนะคะ โอเคจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย.